สวัสดีครับ พบกับช่องตองแปดนะครับ วันนี้ตองแปดก็จะมาพูดถึงเรื่อง มันสำปะหลังนะครับ การดูแลมันสำปะหลังและการใส่ปุ๋ย มันสำปะหลังนะครับว่า ถึงเวลาใส่ปุ๋ย เร่งรากช่วงไหนนะครับ เร่งใบช่วงไหนแล้วก็ว่า เร่งหัวช่วงไหนนะครับ การดูแลมันสำปะหลังนะครับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับ ถ้าเกิดได้การ ได้รับการรองพื้นนะครับ จากปุ๋ยก่อนก็จะดีมากนะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี นักขายนะครับ จะมาแนะนำ ผู้ขายนะครับ จะมาแนะนำเกษตรกรว่า ปลูกมันว่าให้ใช้ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ให้ผสมกับสินค้าอะไรก็ได้นะครับ มันสำปะหลังจะได้เจริญเติบโตดีในช่วงแรกครับ ข้อนี้เป็นข้อแนะนำที่ผิดหลักวิชาการอย่างมากนะครับ เพราะว่า มันสำปะหลังแล้วก็พืชทุกชนิดนะครับ จะดูดธาตุอาหารได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีรากก่อนนะครับ และการใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนปลูกมันสำปะหลังจึงมันมันจึง ไม่มีประโยชน์นะครับ หมายถึงว่าการใส่ปุ๋ยรองพื้น โดยใช้สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มันจะ ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังนั้นยังไม่มีรากนะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือยังไม่มีต้นเลยด้วยซ้ำครับ ก็คือปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ที่ใส่รองพื้นนะครับ จะอยู่ไม่ถึงวันที่มันสำปะหลังแตกรากนะครับ เพราะว่าหากดินมีความชื้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วก็อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศา ขึ้นไปนะครับ ปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือว่าปุ๋ยยูเรียนี่แหละครับนะ ก็จะระเหิดหายไปภายในไม่เกิน สอง วันนะครับนะครับ ส่วนการดูแลมันสำปะหลังช่วง สี่ เดือนแรกนะครับ เมื่อเพิ่มเพื่อเพื่อให้เพิ่มผลผลิตได้มาก ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ไหนนะครับ หรือปลูกในพื้นที่ใดก็ตามนะครับ ปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่จะทำให้มันลงหัวเยอะนะครับ น้ำหนักดีนะครับ ก็อยู่ที่ สี่ อย่างนะครับ ที่ผมเคยคุยไปแล้วนะครับว่า ดินดี น้ำดี การดูแลที่ดี และปุ๋ยที่ดี ไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะครับ นั่นแหละครับ ก็ ถ้าเราดูแลพิเศษนะครับ ดูแลอย่างใส่ใจอย่างพิเศษในช่วงสี่เดือนแรกนะครับ มันจะเป็นการ เจริญเติบโต ของมันสำปะหลังของเรานะครับ มันจะเป็นช่วงมีพุ่มมีใบสมบูรณ์นะครับ มันสำปะหลังนั้นก็จะให้ผลผลิตสูงกว่าที่เคยเป็นนะครับ นะครับ จากเคยที่ได้เพียงแค่ สามถึงห้า ตัน มันก็จะขยับขึ้นไป เจ็ดถึงสิบ ตันนะครับ โดยในการดูแลช่วง สี่ เดือนแรกนะครับ เราจะเน้นไปที่ เรื่อง สี่ อย่างที่บอกนะครับ คือน้ำปุ๋ย นะครับ น้ำปุ๋ยดินนะครับ น้ำปุ๋ยดิน และเสริมเข้ามาก็คือ เอ่อ เรื่องการกำจัดวัชพืชนะครับ กำจัดวัชพืช แล้วก็ เรื่องของ ศัตรูพืชก็คือเพลี้ยนะครับเพลี้ยนะครับ นะครับเราจะต้องเน้นกับสิ่งพวกนี้นะครับ น้ำนะครับส่วนน้ำนะครับการ ใช้น้ำในการเจริญเติบโตของ พืชทุกชนิดนะครับ มันจะมีระบบของมันเองนะครับ บางครั้งนะครับมันสำปะหลังส่วนใหญ่นะครับจะเป็น จะปลูกในพื้นที่แห้งแล้งนะครับการเจริญเติบโตก็ ค่อนข้างจะ ทนแดดทนฝนนะครับ การเกษตรเกษตรกรนะครับสำหรับการเกษตรเกี่ยวกับมันสำปะหลังผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับนะครับจึงต้องเลือกเดือนปลูกให้เหมาะสมนะครับ คือในช่วงต้นฝนหรือว่าก่อนเข้าฤดูฝนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลัง ถ้าเกิดโดนฝนมากนะครับก็จะทำให้ อัตราการงอกนะครับหรือการ เกิดนะครับ จะทำให้มีโอกาส อัตราการเกิดนั้นน้อยนะครับก็คือ ให้เราปลูกเพื่อที่จะรอฝนนะครับหมายถึงว่าเราปลูกได้สักอาทิตย์ หรือครึ่งเดือนนะครับเจ็ดวันถึงสิบห้าวันแล้วฝนตกลงมา ก็คือ มันจะ เหมาะมากนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของต้นมันสำปะหลังนะครับและพอมันงอก ได้นะครับแตกใบได้ แล้วมันก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอันนี้แหละครับนะจะทำให้มันสำปะหลังของเรานั้น มีความสมบูรณ์นะครับทั้งต้นทั้งรากทั้งหัวนะครับก็จะให้ผลผลิต มาก เพิ่มขึ้นนะครับจากสามตันสี่ตันก็จะเป็น ห้าตันถึงสิบตันต่อไร่ได้นะครับ คราวนี้เรามาฟังนะครับว่า ช่วงไหนนะครับที่มันสำปะหลังกำลังสะสมแป้งและกำลังขยายหัวแล้วครับนะครับแล้วก็จะกำลังจะเพิ่มน้ำหนัก เราจะรู้ ได้ยังไงว่ามันอยู่ช่วงไหนและเรา ควรจะใส่ปุ๋ย เร่งหัว นะครับ เวลาใดนะครับอายุมันกี่เดือนนะครับ มันสำปะหลังนะครับอายุของมันสำปะหลัง ช่วงที่กำลังสะสมแป้งขยายหัวแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ จะอยู่ประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับนะครับ ก็ ถ้าบางร้านนะครับร้านขายปุ๋ยบางร้านนะครับแนะนำให้ใช้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ หรือว่าเซลล์รถเล่ที่เอาปุ๋ยระเบิดหัวมาขายถึงบ้านนะครับ แต่พอขุดมันสำปะหลังกลับมานะครับมันไม่ได้มันสำปะหลังอย่างที่เราคิดไว้นะครับก็คือหัวมันก็เป็นปกตินะครับ นะครับ ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับของมันสำปะหลังนะครับ ปุ๋ยเคมีที่มีธาตุอาหารตัวท้ายสูงนะครับ ปุ๋ยประมาณสองต่อหนึ่งต่อสามนะครับซึ่งปุ๋ยระเบิดหัวก็อาจจะเป็นสูตร เอ่อจำพวกสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เจ็ด ยี่สิบ สิบห้า เจ็ด สิบแปดหรือสิบห้า เจ็ด ยี่สิบสองเป็นต้นนะครับ ส่วนระยะเวลาการใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ เราต้องศึกษาพฤติกรรมการแตกรากนะครับ และการสะสมแป้งในหัวของมันสำปะหลังนะครับ ว่ามันสำปะหลังจะมีรากแขนงและรากฝอยมากที่สุดนะครับ หลังจากอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ก็เป็นต้นไปด้วยนะครับ ระยะนี้นะครับ รากจะดูดซึมธาตุอาหารในดินขึ้นไปสะสมไว้ในรากนะครับ แล้วก็บริเวณลำต้นนะครับ มันสำปะหลังนั้นจะใช้ธาตุอาหารเหล่านี้นะครับ ในกระบวนการสังเคราะห์แสง เพื่อที่จะให้เกิดเป็นแป้งขึ้นมาสะสมไว้ที่รากนะครับ ก็ทำให้รากแขนงขยายขนาดกลายเป็นหัวนะครับ รากแขนงนี่ก็คือหัวมันนั่นเองนะครับ ส่วนรากฝอยนะครับ ก็จะทยอยหลุดร่วงออกไปนะครับ หลังพ้นไปแล้วนะครับ หลังพ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปแล้วนะครับ รากฝอยก็จะหลุดร่วงจนหมดจะเหลือเพียงหัวมันสำปะหลัง และก็รากฝอยที่ปลายหัวเพียงเล็กน้อยนะครับนะครับ การดูดซึมธาตุอาหารนะครับ ทางรากนั้นหลังจากนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นน้อยแล้วนะครับ มันสำปะหลังของเรากันนะครับ จะใช้วิธีการสังเคราะห์แสง ได้รับธาตุอาหารนะครับ ก็มีคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน จากอากาศแทนการรับธาตุอาหารจากทางดินแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังนะครับ เราจึงต้องใส่ในช่วงที่มีจำนวนรากฝอยมากที่สุดนะครับ ก็คือระหว่างอายุประมาณ ห้าสิบ วันนะครับ ถึง เก้าสิบ วันนะครับ หรืออย่างช้าก็ควรใส่ปุ๋ยในช่วงมันอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ วันนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นรากฝอยนั้น หรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นยังใช้การดูดซับแร่ธาตุทางดินอยู่นะครับ ก็คือหากใส่ปุ๋ยพ้นระยะหนึ่งร้อยห้าสิบ วันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยระเบิดหัว ปุ๋ยนาโน หรือปุ๋ยวิเศษอะไรก็ตามนะครับ มันจะไม่คุ้มค่านะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังของเรานั้นมันจะเหลือรากไว้ดูดซึมธาตุอาหารทางดินน้อยมากนะครับ น้อยมาก ธาตุอาหารในปุ๋ยที่ใส่ลงไปนะครับ เราจึงไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ มันสำปะหลังนั้นต้องการธาตุอาหารหลักนะครับ ครบทั้งสามตัวนะครับ ธาตุอาหารตัวหน้าก็คือไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนนี้จะทำให้ต้นแล้วก็พุ่มใบสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ทำให้มันสำปะหลังของเรานั้นสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับ ได้เต็มที่นะครับ ธาตุอาหารตัวกลางตัวกลางนะครับ ก็คือฟอสฟอรัสนะครับ ตัว P นะครับ ตัว P ก็จะทำให้ระบบรากสมบูรณ์นะครับ และธาตุอาหารตัวสุดท้ายก็คือ K นะครับ คือโพแทสเซียมนะครับ อันนี้จะช่วยในการสะสมแป้งนะครับ สะสมแป้ง หากธาตุอาหารตัวใดมากหรือน้อยเกินไปนะครับ ก็จะเกิดความไม่สมดุลนะครับ เช่น ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างธาตุอาหารตัวหน้านะครับ หมายถึง N นะครับ มากเกินไปนะครับ มันสำปะหลังของเรามันก็จะบ้าใบนะครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยจะสะสมแป้งหรือไม่ลงหัวนะครับ แต่ถ้าธาตุอาหารตัวท้ายนะตัว K นะครับ คือฟอสฟอรัสนะครับมากเกินไปนะครับ มันสำปะหลังของเรานั้นจะแสดง อาการใบเหลืองนะครับทิ้งใบนะครับ และหยุดลงหัวนะครับก็คือเมื่อครบกำหนดถอนจะไม่มีหัวหรือมีหัว เล็กๆน้อยๆนะครับ หรือเขาเรียกว่า น็อกปุ๋ยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาอธิบาย ก็ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังคร่าวๆนะครับว่า ระยะเวลาใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องที่ควรทำ นั้นนะครับเป็น ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ย เร่งรากนะครับแต่คลิปนี้จะเน้นใส่ปุ๋ย เร่งหัวระเบิดหัวนะครับ นะครับมันสำปะหลังนั้นจะอยู่ที่อายุประมาณ หกถึงแปด เดือนนะครับจะเป็นช่วงที่กำลังสะสมแป้งและขยายหัวเพิ่มน้ำหนักนะครับเวลาเราใส่เราก็ต้องใส่ ปุ๋ยระเบิดหัว หรือว่า ใส่ปุ๋ยเร่งหัว จะต้องใส่ก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับจะดีนะครับ ตั้งแต่หกสิบวันขึ้นมาขึ้นขึ้นไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน จะเป็นช่วงที่สมควรใส่ปุ๋ยมากที่สุดนะครับใส่ปุ๋ยระเบิดหัวหรือว่า เร่งหัวมากที่สุดนะครับอันนี้ยังไม่ได้อันนี้ไม่ได้พูดถึงการฉีดฮอร์โมนนะครับคลิปนี้ไม่ได้พูดถึงการฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับเพราะว่าการฉีดฮอร์โมน ฮอร์โมนทางใบหรือว่าปุ๋ยทางใบนั้นฉีดได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเราต้องอย่าลืมนะครับว่า เมื่อครบกำหนดหนึ่งร้อยห้าสิบวันนะครับมันสำปะหลังของเรา จะไม่มีรากฝอย แล้วนะครับ มีแต่บริเวณปลายปลายหัวนะครับแต่จะไม่มีรากฝอยไว้ดูด อาหารทางดินแล้วนะครับจะเป็นการ อะไรนะครับจะเป็นการหากินทาง อากาศแทนนะครับแทนการรับธาตุอาหารจากดินแล้วนะครับหลังจากพ้นหนึ่งร้อยห้าสิบวันไปแล้วนะครับ มันสำปะหลังของเรา จะหาอาหาร ด้วยการสังเคราะห์แสงนะครับ และรับธาตุอาหาร คาร์บอน มอนอกไซด์ ไฮโดรเจนและออกซิเจน ทางอากาศนะครับ แทนการรับธาตุอาหารทางดินนะครับนะครับ ก็ ผู้ที่ ยังไม่เข้าใจนะครับหรือว่ายังไม่รู้ ว่ามันสำปะหลังของเราช่วงไหนระยะไหนสมควรจะใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยทางดินนะครับก็ ลองฟังคลิปนี้นะครับ ให้เข้าใจให้เข้าใจให้ถ่องแท้นะครับเพราะว่าการซื้อปุ๋ยมาแต่ละกระสอบนะครับมาหว่านลงดิน เราก็หวังผลประโยชน์นะครับการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราก็หวังผลกำไรนะนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะไม่ได้พูดเกี่ยวกับการฉีดปุ๋ยทางใบนะครับการฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับจะเน้นในการจะเน้นในเรื่องการใส่ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องตองแปดด้วยนะครับมีคอมเมนต์ดีๆมีความรู้ดีๆก็นำมาแชร์กันนะครับฝากคอมเมนต์ไป ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอเป็นคอมเมนต์ที่ขอเป็นคอมเมนต์ที่สุภาพนะครับ แล้วก็เป็นคอมเมนต์ที่ เพิ่มความรู้ให้กับตัวผมและเกษตรกรที่เข้ามารับฟังในช่องตองแปดนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ